างคิดต่างคิดไปมันเลย เรื่องของโลกเนี่ย โลกวิสัยพุทธวิสัยฌานวิสัยโพธิญาณและกรรมวิสัยเหมือนกัน บางทีกรรมมันวิสัยตามบุญทำกรรมไว้บางทีกรรมชาตินี้ผลในปัจจุบันกรรมชาตินี้ผลในชาติภายภาคหน้ากรรมชาตินี้ผลในภาคต่อไปโน่น กรรมบางอย่างเป็นอโหสิกรรม เนี่ย เขาเป็นคนมักโกรธเป็นคนขี้อะไรเป็นคนขี้เหร่ แต่ก็ชอบให้ทานอะไรเป็นคนรวย เขาไม่ริษยาคนอื่นเห็นคนอื่นทำดีได้ดีเหมือนกับ เห็นคนอื่นทำดีพลอยยินดีเหมือนกับตนเองทำเองเป็นอนุโมทนาบุญกุศล พลอยดีใจ เห็นไผเฮ็ดดีทำดีกับบริษยาตาห่อนค่อยยินดีโอ้เป็นบุญน้องเปิ่นน้อดีใจเมื่อเราทำเองนั่นแหละ เกิดมาฉันเนี่ยมีหน้าที่การงานสูงส่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นสสเป็นสจก็ว่ากันไปเป็นครูเป็นแพทย์เป็นหมอ แต่ว่าในพัน เนี่ย มาตุคามบางคนทำไมเกิดมาสวย ยากจน แล้วก็เป็นคนต่ำสัก ที่เกิดมาสวยเพราะเขาเป็นคนไม่ชอบไม่มักโกรธโยม พยาบาลจะได้ก็เสยยิ้มนี่ว่ายิ้มได้เมื่อถูกย่อหัวเราะเมื่อถูกเย้ยวางเฉยเมื่อถูกชม อารมณ์ไม่แปรปรวนปกติมั่นคง ยิ้มได้เมื่อถูกย่อหัวเราะเมื่อถูกคนเขาเย้ยวางเฉยเมื่อถูกชมอย่างอารมณ์แปรปรวนไม่สูงสูงต่ำๆยิ้มอยู่เสมอแต่ว่ามันยิ้มในเสาไฟยิ้มอยู่ตลอดหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเบิกบาน พยาบาลเขาบอกเขียดเห็นบ่ ลงคาถาหลวงตาส่องใสเขียดหน้างอเลี้ยงเบิ่งขี้หายเขียดง่ายๆหน้างำคือผีไปเลย คนผู้ดีเขาบอกเขียดจะเทือพอเขาเบื่อหนังหนามันงอแล้ว เป็นผัวแล้วเนาะ หลวงตาส่องใสในคาถา คาถาเนี่ย คาถาเศรษฐีคาถามหาเสน่ห์เราเนี่ย เป็นคนไม่มักโกรธเลยเป็นคนสวยแต่เป็นคนตระหนี่เหนียวแน่น หวงแหนทรัพย์สินไม่กินไม่ทาน ไม่ให้ข้าวให้น้ำให้ผ้าให้ยางไม่ให้ดอกไม้ของหอมประทีปลูบไล้ เครื่องลูบไล้ที่นั่งที่นอนที่อาศัยประเภทโคมไฟ เกิดมาชาตินี้เป็นคนทุกข์ยากเป็นบ่อยของคน สวยแต่ยากจนก็ไม่มีเสน่ห์ร่ำรวยแต่ขี้เหร่ก็ดูไม่งามเลย สวยรวยแต่ปัญญาทรามก็ดูไม่ดีว่าเราทำความดีไม่ครบวงจร เห็นปัญญาศาสตร์มันปนเปกันอยู่ เขาไม่ให้ข้าวให้น้ำเลยเป็นคนยากจนและเขาเป็นคนชอบริษยาด้วย เป็นคนริษยาตาร้อนตัดรอนความดีของคนอื่น เกิดมาชาตินี้ก็เลยมีหน้าที่การงานต่ำบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายของเขา บ่ได้เป็นอสมเป็นอบตก็บ่ได้เป็นเขาเป็นชาวบ้านอยู่ตทีตาสาตมายี่มีธรรมดาเนี่ย มีหน้าที่การงานที่สูงส่ง อ้าวทำไมผู้หญิงบางคน มาตุคามบางคนทำไมเกิดมาทั้งรวยทั้งสวยและก็ฉลาดเก่งดี รูปสวยรวยทรัพย์นักวิชา มีมารยาทชาติผู้ดี มีศีลธรรม เป็นคนงามทั้งในทั้งนอก เรียกงามนอกงามใน งามจิตงามใจ เรียกว่าสมบูรณ์ เรียกมนุษย์สมบัติ พระพุทธเจ้าบอกว่ามาตุคามเนี่ยคนเนี้ยเป็นคนไม่มักโกรธ และก็ชอบให้ทาน แล้วก็ไม่ริษยาคนอื่น บ่มักโกรธนะ หน้าตายิ้มแย้มเสมอ บ่มักเคียดมักขม ชอบให้ทาน มีให้ได้แจก มีแล้วให้ได้ มีแล้วให้ได้มาแล้วรู้จักแจกแบ่ง